คลิปนี้เป็นการฝึกพากย์เสียง hazbin hotel นั่นเองนะ ติชมก็ได้ในคอมเมนต์อย่างสุภาพเลยครับผม
แถมท่าทางงอแงของนายหลังจากนั้นนึกดูแล้วก็ตลกขบขันซะไม่มี <laughs> ฉันคงทำให้นายรู้จุดยืนของตัวเองจริงๆงั้นสินะ และในที่สุดนายก็มีฉันแล้วแต่นายก็ยังสร้างพลังด้วยการเอาแต่พึ่งพาคนอื่นไม่เคยเปลี่ยน
นายคิดว่าคำพูดแซ่เหล่านั้นจะแค่ให้ฉันปล่อยโฮใช่ไหม นั่นก็ควรเรื่องราวเก่ากันที่เราย้อนไม่ได้ ดูรอบๆเสียวแผนของฉันนั้นได้มา มีทีมงานมีความฝัน และทั้งหมดที่ทำก็คือชนะ <laughs> นายอยู่บ้านฉันกฎของฉันห้องของฉันเครื่องของฉันที่แย่สุดฉันสาบนายนั่นแหละ ดูฉันคว้าทุกอย่างไป นายแพ้จนพังสวยซับซ้อนและคอซ้ำแสนแสนคอนไม่เหลืออะไรให้หวังไรค่าจริงยิ่งดูยิ่งขำแล้วลืมหรือไง ฉันคุมชักใหญ่ นายดิ้นรนกระเสือกกระสนเท่าไรยิ่งดูไรความหมายแล้วลืมหรือนั่น
ดูนายหมกมุ่นกับฉันคงรอให้มาอยู่นี่ด้วยกัน เป็นผู้ชมจำเป็นดูนายคลั่งเป็นบ้าและปงที่ในองค์สาม
ถ้าคิดว่าฉันไม่อาจจบเรื่องนายคงเมาเกาและเป็นบ้า ฉันเหมือนกับนายเว้นแต่ฉันฉลาดกว่าคู่กว่าเจ๋งกว่าใหม่กว่า และค่ายพวกขี้เก๊กอย่างนายเพื่อ
พิสูจน์ว่าแกไม่ขี้แพ้เหรอ
เออพูดจากนี้ไม่เป็นเหรอ
หรือว่านายไม่ชนะไง
โอ้ยโอ้ย
นายก็ยังต้องการพึ่งฉันอย่างเคย
น่ารักที่คิดว่าฉันแค่นะ <laughs> บัดนี้ฉันยิ่งใหญ่ มีนายเป็นมารับใช้กัน ไม่มีเอาผู้สูงส่งแล้วก็ฉันเป็นผู้ความกระดาน ไม่มีวิทยุใครๆก็ดูจะต้องสำแดงกัน ก่อนที่ฉันเจอเรื่องราวนายก็คงอยากหนีไปชั่วกัน <laughs>